ครับผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch แล้วก็ Luminox Navy Seal นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดของ LUMINOX นะครับที่สวยมากแล้วก็หายากมาก LUMINOX รุ่นนี้ชื่อว่านะครับให้ดูป้าย tag กันเลยดีกว่านะครับ LUMINOX 3955.SET ครับตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ออกมาเป็น limited พิเศษนะครับ Scott Cassel นะครับตัวนี้เจ๋งยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ ออกมาใน Family ของ Sea ก็คือ Family ที่ใช้สำหรับในน้ำทะเลนะครับสำหรับว่ายน้ำนะครับสำหรับทหารที่เกี่ยวกับเรื่องของทะเลนะครับแล้วตัวนี้นะครับออกมาเป็นสีเหลืองนะครับปกติถ้า LUMINOX ออกเป็นสีอะไรแบบอย่างเงี้ยจะเป็นสีที่หายากแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากนะครับราคาก็จะ วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อของหายากนะครับตัวนี้นี่จะแถมอะไรมาบ้างนะครับในเซตนะครับอย่างแรกเลยนะครับเซตนี้นะครับมันจะแถมนะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องแบบพิเศษนะครับนี่ฮะกล่องแบบพิเศษนะครับกล่องใหญ่มากนะครับแล้วก็ในชุดนะครับก็จะมีแถมอ่อนหล่นมาหมดแล้วนะครับมีแถมเข็มทิศอันนึงนะครับเข็มทิศสำหรับ LUMINOX โดยเฉพาะนะครับมีแถมเข็มทิศนะครับเก็บ เป็นเข็มทิศแล้วก็มีแถมสายต่อครับเอาไว้สำหรับดำน้ำนะครับแล้วก็ มีแถม นะครับ สายยางมา1เส้นนะครับแล้วเป็นสายยางแท้ด้วยนะครับให้ดูสายยางแท้นะมีเดือยเห็นไหมฮะมีเดือยทั้งสองข้างนะครับเอาไว้เปลี่ยนสายแล้วก็ต่อแล้วก็ใส่สายเองได้นะครับแล้วก็มีนี่ครับ ไขควงนะครับ ทั้งชุดก็จะมีของแถมเยอะมากนะครับชุดนี้นะครับอ่ะมาถึงตัว LUMINOX กันดีกว่ามาดู LUMINOX กันดีกว่านะครับ LUMINOX ตัวนี้ครับหน้าปัดของเขานะครับจะเป็นหน้าปัดกระจกแข็งนะครับกันรอยนะครับส่วนตัวเคสนะครับจะเป็นตัวเคสแบบ PC Carbon คือแกร่งและเบานะครับด้านฝาหลังครับก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะครับก็จะเป็นรูปเรือดำน้ำนะครับนี่ เปิดให้ดูนะครับนี่ เจ๋งมากนะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับผมเปิดมาผมยังชอบเลยผมตั้งใจเลยว่าผมจะเก็บไว้สักเรือนหนึ่งเอาไว้ใช้เองเอาไปปั่นจักรยานเอาไปว่ายน้ำมันเท่มากๆนะครับอ่ะสุดท้ายครับเรามาดูนี้กันดีกว่านะครับในเรื่องของแท่งแก๊สนะครับนี่ แท่งแก๊สครับเห็นไหมฮะของแท้ต้องมีแท่งแก๊สครับแท่งแก๊สสีเขียวเลยนะครับชัดมากนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะนี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่ผมภูมิใจนำเสนอแล้วก็อยากจะบอกว่าห้ามพลาดจริงๆนะครับในบรรดา LUMINOX ทั้งหมดที่ออกมาณตอนนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่า ตัวนี้เป็น LUMINOX นะครับในรุ่นที่เรียกว่า Color Mark ที่สวยที่สุดครับโอเค ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ